อ่ะไปเดินสวนสัตว์กันหน่อย
คือ พาไปเดินสวนสัตว์หน่อยกันละกันนะคะ เมื่อวานนี้เขามีการเปิดภาพสวนสัตว์แห่งใหม่นะคะ สวนสัตว์แห่งใหม่เมื่อวานเขามีการลงนามในสัญญาจ้างในโครงการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่นั่นแปลว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มูลค่า ห้าพัน ล้านค่ะกับทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ในนามกิจการค้าร่วม อาร์ เอส ดี ที นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีทั้งคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ผู้แทนจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยมาร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ ระยะเวลาในการก่อสร้างก็คือ เก้าร้อย วันค่ะ ก็สามปีเนาะสามปีอ่าบนเนื้อที่
ประมาณสามปีสองปีกว่าอ่า
สามร้อย ไร่ค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินพระราชทาน ตั้งอยู่ที่คลองหกปทุมธานีนะคะ จะเป็นคอนเซปต์ smart zoo ค่ะ ทันสมัยระดับโลก ไร้กรงขังป้องกันอันตรายระหว่างคนกับสัตว์ ด้วยเทคนิคการก่อสร้างเช่นสร้างเกาะกลางน้ำทำเป็นหน้าผาสูงๆนะคะ และจะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านธรรมชาติและสัตว์ป่า การอนุรักษ์และก็การวิจัยด้วยนะคะ เมื่อวานก็ได้มีการเปิดเผยภาพจำลองสามมิติของสวนสัตว์แห่งนี้นะคะโดยสวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการจัดโซนต่างๆ ทั้งโซนจัดแสดงสัตว์นิทรรศการ พื้นที่ป้องกันน้ำท่วมและถนน พื้นที่บริหารวิจัย มีพื้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติ พื้นที่เชิงพาณิชย์นะคะ แล้วก็จะมี จุด อาคารศูนย์เรียนรู้ โฟร์ ดี แสดงนิทรรศการด้วยเทคโนโลยี โฟร์ ดี นะคะผู้ชมจะได้สัมผัสประสบการณ์เสมือนจริง แล้วก็จะได้เห็นภาพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยแล้วก็จะมีโซนจัดแสดงสัตว์ที่อยู่จากอาศัยอยู่ในแอฟริกา มีโซนเอเชียนะคะ แล้วก็สัตว์ทั้งหมดจะได้รับการดูแลภายใต้หลักสวัสดิภาพสัตว์ เพื่อให้สัตว์อยู่สบายแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ